ว้ายมอมแมมเธอละ หืม ร้อนเล่นขี้ตม อือ อือ ไม่เอาเด้อไม่เล่นด้วยเด้อขี้ตมแบบนี้ ไม่เอานะคะ <laughs> ไม่เอานะคะมอมแมมแบบนี้นะคะ ไปเลยค่ะดูค่ะสปาตัวแล้วอ้วน อากาศร้อนค่ะแม่แม่ หลังจากที่เล่นบ่อสปา อ่าฮะดูไม่ว่าสิ โอ้ย อากาศก็ร้อนอบอ้าวนะคะ พี่เบียร์มาแล้ว พี่เบียร์เขาไปนอนเล่นตรงนั้นด้วยได้ อืมไปสปาตัวอยู่ตรงนู้น ไปแล้ว ตามแม่ไปแล้ว
ใส่หัวยังไงใส่หัวน่ะ
อืมดิ่ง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 อ่ะดิ่ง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 อ่ะสายหัวสายหัวอ่ะ
ใส่หัวดิใส่หัวนะใส่หัว
อ่ะโยกโยกโยกอ่ะอ่านสายหัวสายหัวสายหัวเฮ้ยสายหัวสายหัวสายหัวเออดิ่งดิ่งดิ่งเตะดิ่งดิ่ง
โอ้มเนี่ยอะไรแพงจริง
<laughs> พี่เวีย
ร้อนร้อนมากอะร้อนแบบ
พี่เวียบอกไม่ได้อะไรมาให้กิน
ร้อนจังวะ
กินหมดแล้วเด้นะไปเลยไปเลยไปเล่นกับพี่เวียเลย ไปแล้วพี่เวียนั่นจะไปเล่นตรงนั้นเลยนั่น เห็นไหมรอยเขานอนอ่ะ
ไปเล่นไปวะ
<laughs> หาคนเล่นเป็นเพื่อนเนอะเอาเดินตามแล้วทีนี้เอา เอาเล่นน้ำพี่เวียแล้ว เล่นน้ำพี่เวียแล้วบาดนี้เอา ไปกับพี่จริงนะน่ะ โอ้ยเนาะเล่นซ่อนแอบแล้วตอนนี้ <laughs> บ่ได้กินยาดอกบาดนี้เอา พี่เวียพามุดป่าแล้ว พี่เวียบอกหอบเลยแม่ หายคนหาย ว้า <laughs> นายออกมาทางเดิมออกมาทางเดิม <laughs> ว้ายพี่เวียหายว้ายพี่เวียอยู่ไหนวะ พี่เวียอยู่ไหนวะ <laughs> เล่นน้ำเล่นน้ำมาเล่นน้ำเลย ฮ้อนแล้วนะ
มอ
อืม
มอมอ ถอยถอย ไปลงน้ำเลยลงลงลง ไปไปไป ไปเลยเร็ว ไปเลยลงไปเลย
อืม
ลงมาเยอะ
พี่เวียเออ <laughs> ขาหลังใส่พี่อีกเนาะ ไอ้ ลงเลยลงเลย มามา เนี่ยมีเป่าอีก โอ้ เครียด เครียดพี่เวียบ่เล่นน้ำเครียดเอ้ยเนาะ พี่เวียไม่เล่นน้ำกับหนูเนาะ ดูน้ำก่อนที่จะให้พี่เล่นด้วยน่ะ จากที่ใสๆ ตอนนี้มองหาอะไรไม่เจอเลย